สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวอัปเดตทรงผมทรงใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนทางเกม Sakura School Simulator เนี่ย ได้ทำการอัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการอัปเดตย่อยๆนะคะ ไม่ใช่การอัปเดตทั้งเกมเนาะ ก็คือเป็นการอัปเดตทรงผมทรงใหม่ของตัวละครผู้หญิงในเกมนะคะทุกคน จะเป็นทรงผมที่อัปเดตมาทั้งหมดสองทรงนะคะ จะมีทรง ฮิเมะคัทที่เป็นทรงหลายๆคนอยากได้นะคะ ก็เป็นทรงแรก แล้วก็เป็นทรงบ๊อบสั้นสไลด์หน้าม้าปัดข้าง เป็นทรงที่สองนะคะ ก็คือผมยาวทรงหนึ่งกับผมสั้นทรงหนึ่งนะคะ บอกเลยนะคะว่าทรงเนี่ยน่ารักมากๆเลย สองทรงก็ได้สองลุคเลยนะคะ ลุคเปรี้ยวๆเท่ๆกับหวานๆเนาะ สามารถเอาไปแบบแมทช์กับชุดต่างๆในเกมให้แบบดูน่ารักได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะว้าไปที่ร้านค้าตัดผมทำผมกันเลยเนาะ ในเกมซากุระก็จะมีที่ตัดผมนะคะ หลายคนอาจจะรู้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าอัปเดตมาประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ที่อัปเดตหลังจากไม่ได้อัปเดตมานานมากเลยเนาะ เก้าอี้เนี่ยก็สามารถปรับนอนได้แบบสระผม หรือจะปรับให้มันเนี่ยนั่งแบบตัดผมก็ได้นะ แต่จริงๆจะปรับให้นั่งหรือนอนเนี่ยก็แม่ค้าก็จะตัดผมให้เหมือนเดิมเนาะทุกคน แป้งก็จะนั่งตัดผมกันนะคะ ประมาณสามวิแม่ค้าก็จะวิ่งจากหน้าร้านมาหาเราไวเหมือน The Flash เลย แล้วเราก็จะเลือกทรงผมที่จะตัดได้นะคะ ทรงหนึ่งเนี่ยก็จะมีราคาสามร้อยเยนเนาะ ก็จะมีทรงที่สามสิบแปดและสามสิบเก้านะคะ ที่อัปเดตมาใหม่ ทรงที่สามสิบแปดนะคะทุกคนก็จะเป็นทรงแรกที่อัปเดตมาเนาะ ก็คือจะเป็นทรงฮิเมะคัตนะคะ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นผมยาว แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนผมบ๊อบสั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากจะทำให้ปอยข้างเนี่ยหนามากๆนะคะ ก็เลยจะเหมือนกับฮิเมะคัตเนาะ นี่เลย ก็จะเหมือนกับไม่ใช่สิก็ข้างหน้าเนี่ยดูแล้วก็จะเหมือนกับบ๊อบสั้นนะคะ เพราะว่าหน้ามาหนา ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นผมยาวกลางหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นปอยหนาๆแบบนี้ แล้วก็มีหน้ามาแบบนี้นะคะทุกคน ทรงนี้เนี่ยก็จะให้แนวแบบเท่ๆคูลๆนะคะ แบบสาวเท่ๆ ลูกมาเฟียหลานยากุซ่าอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาทรงที่สามสิบเก้าจะเป็นทรงผมสั้นนะคะ ถึงต้นคอ แล้วก็หน้าม้าเนี่ยจะปัดข้างแบบนี้ ทรงนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่เปรี้ยวๆ แต่ก็ยังแอบซนๆ น่ารักแบบนี้นะคะทุกคน ทรงนี้ก็จะแบบน่ารักมากๆเลยนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ แป้งจะมารีวิวทรงผมเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ